ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ผมก็มีปืนพกจากประเทศเยอรมนีมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ HK รุ่น Mark 23 ใช้กระสุนขนาด .45 ACP นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ HK Mark 23 ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ใหญ่พอๆกับแขนผมเลย <laughs> ผมตัวเล็กนะ ก็เลยดูพอๆกับปืนนะครับ มิติโดยรวมเนี่ยถ้ามองผิวเผินก็ใกล้เคียงกับปืน Desert Eagle ขนาด 44 Magnum ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ใหญ่พอกันเลยนะฮะ ตัวนี้ลำกล้องยาว 5.87 นิ้ว บางท่านก็อาจจะปัดเศษเป็น 6 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียง ปืนกระบอกนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากสจบอสนะครับ ก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เขตสวนหลวงกระทุ่มแบนนะครับ ก็เป็นสจบ้านผมเองนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่นำมาให้รีวิว สำหรับปืน HK Mark 23 เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ามีความพิเศษที่โดดเด่นหลายอย่างมากนะครับ ถือว่าเป็นปืนชูโรงของบริษัท HK แล้วก็เป็นปืนที่ได้รับการยกย่องจากต่างประเทศนะครับ ในบรรดาผู้ใช้ปืนเนี่ยยกย่องให้มันเป็นปืนพกที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของบริษัท HK ตั้งแต่มีการผลิตมาเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยสมรรถนะความแข็งแรงทนทาน ความแม่นยำ หลาย ๆ อย่างรวมกันก็เลยทำให้มันได้รับการยกย่องนะครับ แล้ว HK Mark 23 เนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดเป็นต้นแบบให้กับปืน HK USP ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ ฮิตมากเมื่อสักประมาณ 10 กว่าปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยมีเข้ามาขายบ้านเราก็เยอะมากนะครับ แต่ HK Mark 23 ตัวนี้กลับทำออกมาขายทีหลังหลัง HK USP ซะอีกนะครับ <laughs> ทั้งที่เป็นต้นแบบแต่ออกมาขายทีหลัง USP ออกมาขายก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าพูดถึงประวัติของไอ้เจ้าปืนรุ่นนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับ มันเริ่มในปี 1989 นะครับ สมัยนั้นหน่วยรบพิเศษของสหรัฐก็คือ United States Special Operation Command นะครับ บางท่านก็อาจจะเรียกกันสั้นๆว่า socom นะครับ ก็เป็นชื่อย่อของเขา ก็เป็นหน่วยรบพิเศษ เขามีโครงการโครงการหนึ่งนะครับ ที่จะคัดเลือกปืนพกประจำกายให้กับทหารนะครับ เป็นปืนพกรุ่นใหม่นะฮะ ก็เลยตั้งโครงการนี้ขึ้นมา ขออนุญาตอ่านชื่อโครงการนะจำไม่ได้มันยาวมากนะครับ ชื่อโครงการว่า Special Operation Forces Offensive Handgun Weapon System นะครับ ชื่อยาวจริงๆนะฮะ ตัวย่อเขามีนะครับ OHWS นะครับ ก็เป็นโครงการอย่างที่บอกไปนะครับ เพื่อคัดเลือกจัดหาปืนสั้นที่มีสมรรถนะสูง แล้วต้องเป็นปืนที่ดูแล้วน่ากลัวน่าเกรงขามนะครับ สมกับชื่อ Offensive นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเขาไม่ได้เอาไปให้หน่วยรบพิเศษพกเป็นปืนสำรองนะครับ แต่วัตถุประสงค์หลักเขาคือต้องการได้ปืนพกที่สามารถใช้งานเป็นปืนหลักได้นะครับ คือใช้แทนปืนยาวเลย ใช้ในการเข้าจู่โจมเข้าตีเป้าหมายนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่ารูปทรงตัวนี้ก็ดูดุดันนะฮะ แล้วก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีพื้นที่ให้ติดอุปกรณ์เสริม เช่นตัวเลเซอร์ แสงอินฟราเรดนะครับ ที่จะต้องใช้กล้อง Night Vision ในการช่วยมองนะฮะ แล้วก็จะต้องมีปลายเกลียวเพื่อติดตัว silencer นะครับที่เก็บเสียง มันก็จะดูแบบใหญ่โตแล้วก็ ดูน่ากลัวนะครับ บอกตรงๆว่ารูปทรงมันจะดูโหดๆหน่อย วัตถุประสงค์เขาต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีคู่แข่งอยู่ 2 เจ้านะครับ ก็คือบริษัท HK รุ่น Mark 23 กับอีกเจ้าหนึ่งก็คือบริษัทโคนะครับ ต้นตำรับ 1911 เดิม ก็เป็นโครุ่น OHWS ตามชื่อโครงการนี้เลยนะฮะเขาพัฒนามาจากไอ้ 1911 เดิมนั่นแหละ ในส่วนของบริษัทโคนะฮะ ท่านลอง search รูปดูนะครับ <laughs> หน้าตามันก็จะดูประหลาดประหลาดดูแปลกๆ นิดหนึ่งนะฮะ และเงื่อนไขที่สำคัญของโครงการนี้นะครับ มันจะต้องเป็นกระสุนขนาด.45 ACP เท่านั้นนะครับ เขา request มาเลย เพราะว่า กระสุน.45 ACP เนี่ยมันพิสูจน์ตัวมันเองมายาวนานมากแล้ว ว่ามันมีอำนาจหยุดยั้งที่สูงมากนะฮะ หลังจากที่ 1911 A1 ปลดประจำการจากกองทัพสหรัฐเนี่ยเขาก็แทนที่ด้วย Beretta M9 ใช่ไหมครับ ที่เป็นกระสุนขนาด 9 มม พอไปใช้จริงในสมรภูมิรบไม่ว่าจะเป็นสงครามอิรักสงครามอัฟกัน ก็หยุดไม่อยู่นะครับ <laughs> ต้องบอกอย่างนั้น เพราะฉะนั้นหน่วยรบพิเศษเนี่ยเขาเลย request มาว่าต้องเป็น.45 ACP เท่านั้นนะฮะหน้าตัดโตๆเม็ดเดียวจอดประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่บริษัท HK กระโดดเข้าร่วมโครงการในปี 1989 นะฮะ 2 ปีให้หลังบริษัท HK ก็ได้ผลิตปืนต้นแบบขึ้นมานะครับ เจ้า Mark 23 นี้ผลิตออกมาในปี 1991 นะฮะ แล้วก็ส่งเข้าไปยิงทดสอบที่หน่วยรบพิเศษ พร้อมๆกับของบริษัทโคนะฮะ ระหว่างการทดสอบเนี่ยมันก็จะมีการปรับปรุง มันจะมีข้อเสียนิดๆหน่อยๆนะฮะเขาก็ส่งตีกลับมาให้ปรับปรุงเป็นระยะระยะ แล้วก็ส่งไปทดสอบใหม่ประมาณนี้นะครับ มันก็เหมือนกับการคัดเลือกไอ้เจ้าโค 1911 ในสมัยเมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับ ก็คล้ายๆกัน จะต้องมีการทดสอบปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา กว่าจะรับเข้าประจำการก็นานหลายปีนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ทดสอบอยู่หลายปี ระหว่างทดสอบเนี่ยบริษัท HK มองว่ามันน่าจะปรับปรุงได้ที่แล้วจะไม่รอจนกว่าไอ้ตัวนี้เข้าประจำการไม่รอจนกว่ามันจะชนะบริษัท HK เขาอยากที่จะได้ปืนพกที่เป็นปืนตลาดประชาชนนะครับตลาดพลเรือนเอามาขายให้ประชาชนเนี่ยต้องการที่จะแทนที่ไอ้ตัวซีรีส์ P7 ทั้งหลายที่มีขายอยู่ในยุคนั้นนะครับเขาก็เลยออกรุ่น HK USP ออกมาก่อนนะครับเอามาขายประชาชนก่อน ซึ่งไอ้ตัว HK USP นั้นเนี่ยมันก็พัฒนามาจากตัวนี้แหละครับตัวต้นแบบนะฮะ ปรับปรุงจนมันลงตัวอาจจะลดขนาดความยาวลำกล้องลงจาก 5 นิ้วกว่าเหลือที่ 4.25 นิ้วแล้วก็เป็นรุ่น Compact ที่ยาวประมาณ 3.9 นิ้วนะครับ HK USP รุ่นแรกที่ออกมาขายก็คือเป็นขนาด .40 นะครับ USP 40 ออกมาขายครั้งแรกในปี 1993 หลังจากนั้นในปีเดียวกันก็ออกขนาด 9 มม ตามมานะครับแล้วก็ตามมาด้วยขนาด .45 ซึ่งออกมาในปี 1995 นะฮะแต่ปืนที่เป็นปืนต้นแบบเจ้า Mark 23 กลับออกมาขายในปี 1996 นะครับ ทีหลังเพื่อนเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในปี 1996 นั้นเนี่ยก็ผ่านการทดสอบด่านสุดท้ายเอาชนะโคได้นะครับ HK เนี่ยอย่ามองว่าขี้ริ้วขี้เหร่หลอยถ้วยนะไม่ใช่นะปืนเขาดีมากนะครับ เบียดชนะปืนโคนะฮะ <laughs> โค 1911 ที่ปรับปรุงในสมัยนั้นเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับแพ้ให้กับ HK ตัวนี้ในช่วงของการทดสอบก่อนที่จะรับเข้าประจำการเนี่ยนะครับ HK Mark 23 เนี่ยต้องเผชิญกับการทดสอบที่หฤโหดนะครับต้องบอกอย่างนั้นทดสอบยิงโดยใช้กระสุนกองทัพกระสุนทหารซึ่งเป็นขนาด .45 ACP แรงสูงนะเขาใช้กระสุนบวก P นะครับกระสุนบวก P ของทหารไม่ใช่บวก P ของประชาชนทั่วไปคือมาตรฐานกระสุนทหารเนี่ยไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามนะฮะมันมักจะแรงกว่ากระสุนที่พลเรือนใช้อยู่แล้วนะครับอย่างบ้านเราเองก็เช่นกันนะครับกระสุนทหารลูกทหารเนี่ยจะแรงกว่ากระสุนที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปให้กับประชาชนแล้วยิ่งบวก P มันยิ่งแรงเข้าไปอีก กระบอกเนี่ยมันทนได้ถึง 30,000 นัดนะครับ กระสุนบวก P นะ แล้วถ้าเกิดเป็นลูกธรรมดาอย่างลูกบ้านๆที่เรามายิงกันเนี่ยโอ้โหผมว่าเผลอๆเนี่ยทะลุถึง 50,000 นัดสบายๆนะครับมันทนได้ถึง 30,000 นัดอะโดยที่ไม่มีชิ้นส่วนเสียหายมันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือแหวนโอริงที่เป็นห่วงโอริงนะฮะที่ครอบตรง ลำกล้องซึ่งตรงเนี้ยโรงงานเขาก็แถมมาให้ในกล่องนะครับสามารถเปลี่ยนได้ถ้าสมมุติว่ามันเปื่อยมันยืดเขาให้มาเนี่ย 3-4 เส้นนะครับให้มาพร้อมสับเลยแต่โอริงตัวนี้อายุการใช้งานมันก็ตั้ง 20,000 นัดนะ 20,000 30,000 นัดนะฮะโรงงานว่าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงและนอกจากจะมีการยิงทดสอบด้วยกระสุนแรงสูงตั้ง 30,000 นัดแล้วเขาก็ยังมีการนำไปทดสอบภายใต้สภาพแวดล้อมที่โหดๆนะครับเช่นเอาไปแช่ในบ่อเกลือ 4 วัน 4 คืนนะ 96 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ หมกทรายหมกโคลนนะครับผ่านมาหมดอะไรที่พอจะทดสอบได้แบบโหดๆไปฟรีซในอุณหภูมิที่ติดลบ 50 องศา แล้วก็ไปใส่ในตู้อบที่มีอุณหภูมิสูง 70 องศาเซลเซียสนะครับ ทั้งฟรีซทั้งอบนะครับมันก็ทนทานสามารถยิงได้อยู่นะครับยังไม่พังยังไม่เสียหายนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็เอามายิงทดสอบดูกลุ่มนะครับ ยิงดูกลุ่มที่ระยะ 25 เมตร ก็ทำกลุ่มได้เป็นที่น่าพอใจนะครับกลุ่มเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 2 นิ้วนะฮะ ต้องบอกว่าแม่นใช้ได้นะ คือไอ้ทดสอบยิงดูกลุ่มเนี่ยเขาทดสอบที่หลังสุดเลยนะครับหลังจากเอาไปผ่านการยิงมาแล้ว 30,000 นัดหลังจากไปหมกนู่นนี่นั่นมาแล้วนะฮะเราค่อยมายิงดูกลุ่มก็ เหลือเชื่อนะครับยิงได้แม่นมากนะฮะต้องบอกอย่างนั้นและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีการทดสอบหาค่าเฉลี่ยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการยิงแต่ละครั้งนะครับฝรั่งเขาจะเรียกว่า mean rounds between failure นะครับหรือไม่ก็ mean rounds between stoppage นะครับเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยเขาตั้งไว้ที่ไม่ต่ำกว่า 2,000 นัดนะครับหมายความว่าค่าปลอกกระสุนแจมชิ้นส่วนแตกหักจะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่ยิงทดสอบไปไม่ต่ำกว่า 2,000 นัด แต่ปืน HK Mark 23 เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะครับมันติดขัดหลังจากยิงทดสอบผ่านไป 6,000 นัดนะเกินมาตรฐานที่หน่วยรบพิเศษตั้งไว้ถึง 3 เท่าตัวนะครับ แล้วบางรอบนะครับมันโชว์ฟอร์มได้ถึง 15,000 นัดถึงจะติดขัดครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะที่บริษัทโคเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้จุดนี้เองก็เลยทำให้บริษัทโคเนี่ยพ่ายแพ้ไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาคร่าวๆของไอ้เจ้าปืน HK Mark 23 กระบอกนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดปืนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับปืน HK Mark 23 เนี่ยนะครับก็เป็นปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัตินะครับหรือ Semi Auto หลักการทำงานก็เป็นระบบ Recoil ลำกล้องกระดกเพื่อปลดกรนะครับจะมีสันรังเพลิงที่จะพอกให้มันใหญ่เพื่อใช้ในการขัดกร่อนนะครับก็จะเป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ทำให้มันผลิตง่ายได้มากขึ้นนะครับ จะผลิตง่ายกว่า ปืนพวก 1911 นะครับประมาณนั้นก็ให้ดูภาพรวมนะครับ ความสวยงามนะฮะปืนกระบอกนี้ก็อาจจะมีร่องรอยจากการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอายุปืนที่ซื้อออกจากร้านมาเนี่ยก็10 กว่าปีแล้วนะครับ บริเวณที่มันเสียดสีนะฮะบริเวณห้องรังเพลิงเนี่ยตรงสันตรงนี้ก็จะเป็นรอยนะครับแต่สีปืนโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่ายังคงสภาพเดิมแบบดีสวยเนียบมากนะครับ สำหรับวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับตัวสไลด์ปืนลำกล้องปืนตัว guide rod ก็จะทำมาจากเหล็กนะครับแล้วก็ทำผิวให้มีสีดำด้านๆนะครับลักษณะการทำผิวก็จะเป็นการพ่นเคลือบก็จะป้องกันการกัดกร่อนป้องกันสนิมได้ดีนะครับการพ่นเคลือบก็จะคล้ายๆของบริษัท CZ นะครับแต่ของ HK เนี่ยต้องบอกกันตรงๆว่าทำมาได้ดีมากเคลือบมันหนามากแล้วก็ดูสวยดูเนียนนะครับ ดูที่สันรังเพลิงนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เสียดสีในเวลายิงนะครับ ก็เนี่ยมันจะมีสีหลุดกระเทาะออกไปนะครับ ทำให้เราเห็นชั้นสีนะฮะที่ค่อนข้างหนาพอสมควรนะก็ไม่แปลกใจนะครับว่าปืนอายุ 10 กว่าปี แล้วก็ยิงค่อนข้างเยอะอย่างกระบอกเนี่ย ก็ยังคงสภาพความสวยงามของสีปืนไว้ได้อย่างดีนะครับ สวยมากดูสมบูรณ์นะฮะแทบไม่มีร่องรอยเลยอ่ะก็ต้องยอมรับว่าดีจริงนะครับในเรื่องของการทำผิว ในส่วนของเฟรมปืนก็ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งโพลิเมอร์ของบริษัท HK ก็จะเป็นโพลิเมอร์เสริมใยแก้ว แล้วก็จะมี subframe ที่เป็นโครงเหล็กอยู่ด้านในด้วยนะครับ ป้องกันการกระแทกนะฮะ ก็จะทำให้แข็งแรงเข้าไปอีก ที่เฟรมปืนด้านหน้าก็จะมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ไฟฉายเลเซอร์ ซึ่งอุปกรณ์เสริมที่จะมาติดตั้งได้เนี่ยก็จะต้องเป็นเฉพาะตรงรุ่นกับรุ่น Mark 23 เท่านั้นนะครับ รุ่นอื่นใส่ไม่ได้นะฮะ ที่หน้าโกร่งไกเนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดให้ใส่อุปกรณ์ยึดนะครับ ต้องเป็นอุปกรณ์ของมันนะครับสำหรับรุ่นนี้ใส่กับรุ่นอื่นไม่ได้ ให้ดูข้อความต่างๆที่เขาเขียนไว้บนตัวปืนนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือนะฮะ ก็แน่นอนต้องมีโลโก้บริษัท HK นะครับ แล้วก็บอกชื่อรุ่น Mark 23 ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ ตัว socom ที่เข้าประจำการในหน่วยรบพิเศษเนี่ยจะไม่เขียนเต็มเต็ม MARK แบบนี้นะครับ เขาจะใช้ตัวย่อก็คือ MK แล้วก็เลข 23 นะฮะ ส่วนตัวที่ผลิตขายสำหรับพลเรือนนะครับ อย่างตัวนี้ก็ถึงจะเขียนเต็มๆ MARK นะครับ ซึ่งมันก็มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะฮะ ตอนแรกๆที่ออกมานะครับ ช่วงครึ่งปีแรกในปี 1996 เนี่ยมันจะเป็นตัวพิมพ์เล็กครับ แล้วหลังจากนั้นมาครึ่งปีหลังนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีบอกขนาดกระสุนนะครับ caliber .45 auto นะฮะ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ แล้วก็มีตัวอักษรสีขาวนะครับ ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ สัญลักษณ์เนี่ยก็อย่าไปสนใจมันมากนะ ตัว proof mark พวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่โรงงานเขาจะปั๊มมานะครับ ส่วนตัว B ตัว A เนี่ยอันนี้คือปีคศที่ผลิตเปิด เขาจะใช้ตัวอักษรแทนตัวเลขนะครับ ตัว A ก็คือเลข 0 ตัว B คือเลข 1 นะครับ ไล่ไป A B C D E F G H I ไม่มีตัว J นะครับ พอ I ปุ๊บข้ามไป K เลยตัว K คือเลข 9 นะฮะ เพราะฉะนั้นตัว B เป็นเลข 1 ตัว A เป็นเลข 0 ปืนกระบอกนี้ก็ผลิตมาในปีคศ 2010 นะครับ 2010 นะฮะ แล้วตรงนี้นะครับเลข 23 013955 ตัวนี้ก็เป็นเลข serial number ของปืนนะครับ ซึ่งเขาก็รันไปตามปกติเขา ส่วน DE DE ตัวนี้คือบอกประเทศที่ผลิตนะครับ DE ก็ผลิตจากประเทศเยอรมนีนะครับ ดูที่ด้านขวามือนะครับบริเวณสไลด์ปืนก็จะปล่อยมาเกลี้ยงๆไม่มีข้อความอะไรเขียนไว้เลยนะครับ ช่องคายปลอกกระสุนนะครับบริเวณโคนลำกล้องเนี่ยก็จะมีโลโก้ HK นะครับบอกขนาดกระสุนบอกเลขปืนนะครับแล้วก็มี proof mark ตัวนี้ก็จะเป็นคอรั้งปลอกกระสุนนะครับที่ค่อนข้างยื่นยาวมาด้านหลังพอสมควรทำให้เกาะเกี่ยวกระสุนสลัดปลอกออกมาได้ดีนะครับที่เฟรมปืนส่วนท้ายนะครับบริเวณด้านบนด้ามจับเนี่ยก็จะเขียนบอกไว้ชัดเจนนะครับ Made in Germany ผลิตจากประเทศเยอรมนีนะครับที่ใต้เฟรมปืนก็จะมีแผ่นเพลทโลหะฝังอยู่นะครับคล้ายๆของบริษัท Glock นะฮะก็จะมีแบบนี้ ที่ใต้โกร่งไกก็จะมีคำเตือนนะครับเขียนตัวเล็กๆนะฮะ refer to owner's manual นะครับก็ประมาณว่าให้ไปอ่านเพิ่มเติมในคู่มือนะฮะที่สไลด์ปืนส่วนท้ายก็จะมี serration ที่เขาเซาะร่องมากันลื่นไว้ให้จับสไลด์เพื่อดึงขึ้นลำนะครับก็เป็นร่องที่ค่อนข้างห่างพอสมควรแล้วก็กินเนื้อที่เยอะนะครับทำให้จับได้ถนัดกระชับมือนะครับคือปืนกระบอกใหญ่ๆแบบนี้ไม่ว่าจะจับส่วนท้ายที่มี serration หรือจะจับด้านหน้าก็จับได้ถนัดกระชับมือนะฮะ ด้านหน้าถึงไม่มีก็ไม่ลื่นนะมันจับได้เต็มไม้เต็มมือนะครับคือปืนใหญ่ๆเนี่ยมันค่อนข้างใช้ง่ายไม่เหมือนปืนเล็กๆพื้นที่จับมันค่อนข้างน้อยนะฮะ ให้ดูในส่วนของศูนย์ปืนนะครับศูนย์ปืนก็จะแต้มจุดขาวมาทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังนะฮะก็เป็นศูนย์ต่อสู้นะครับ ไม่สามารถปรับได้นะครับเป็นศูนย์ตายเลยแต่ศูนย์ปืนเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ศูนย์หน้าศูนย์หลังสามารถถอดเปลี่ยนได้หมดนะครับศูนย์หน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะของร่องบากสอดหางเหยี่ยวนะครับด้านหลังสไลด์ก็จะทำมาแบนเรียบแบบนี้เลยนะครับบนสันสไลด์เนี่ยแต่ด้านข้างก็จะปาดลบเหลี่ยมมุมนะครับก็ปาดออกไปนิดนึงนะก็เป็นเอกลักษณ์ของปืน HK เขา HK USP ก็คล้ายๆกันแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นต้นแบบในส่วนของตัวด้ามปืนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีลายกันลื่นเป็นลายน้ำเตยนะครับด้านหลังก็มีเช่นกันนะฮะ ตัวด้ามเองก็จะมีลายกันลื่นเหมือนกันนะฮะที่เกิดจากบล็อกหล่อแม่พิมพ์ที่เขาหล่อมานะครับ มันไม่ลื่นนะฮะกันลื่นได้ดีมากแต่ปืนกระบอกนี้มันก็ค่อนข้างใหญ่นะ ด้ามใหญ่มากนะครับด้ามค่อนข้างอวบ ผมเป็นคนมือเล็กนะครับจับไม่ค่อยถนัดมากนักอันนี้ก็พูดกันตรงๆนะฮะกำไม่มิดครับเพราะปืนมันใหญ่มากคนมือใหญ่อย่างอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าจับไม่ถนัดเช่นกันนะครับเพราะว่าปืนมันใหญ่จริงๆนะฮะด้ามมันใหญ่มากในส่วนของโกร่งไกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำมาหนาแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ดูพลาสติกหนาๆเลยแล้วด้านหน้าก็เว้นช่องว่างไว้เยอะพอสมควรนะครับเผื่อกรณีที่ไปรบที่มันหนาวๆบางครั้งเขาก็อาจจะต้องใส่ถุงมือนะฮะ ปืนรุ่นนี้สามารถจุกระสุนได้ทั้งหมด12นัดนะครับรุ่นนี้มันจะมีทั้ง10นัดแล้วก็12นัดนะฮะถ้าเกิดผลิตมาในยุคที่อเมริกาเขาออกกฎหมายแบนปืนลูกดกเนี่ยที่ห้ามจุเกิน10นัดเนี่ยแม็กมันก็จะทำมาแค่10นัดนะครับแต่พอกฎหมายนั้นหมดอายุแล้วเนี่ยก็เต็มที่ครับก็ใส่ได้12นัดนะฮะเป็นแม็ก2แถวนะครับตัวแม็กก็ทำมาจากเหล็กเขียนไว้เลย Made in Germany นะครับทำจากเยอรมันส่วนแม็กก็จะเป็นพลาสติกนะครับก็จะมีร่องรอยบ้างจากการใช้งานน่าจะหล่นนะฮะอันนี้แม็กน่าจะหล่นพื้น แล้วก็มีโลโก้ HK บอกขนาดกระสุน .45 นะครับ ในส่วนของปุ่มปลดแมกกาซีนของยี่ห้อ HK เนี่ยจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ด้านล่างของโคนกรงไกนะครับ ซึ่งสามารถปลดได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับเนี่ย กดบริหารกลไกได้ง่ายดายมากนะ ผมรู้สึกชอบแบบนี้มากนะฮะปุ่มปลดแม็กแบบนี้ ทำมาได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีคันบังคับต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันถอดปืนนะ ลักษณะก็จะยาวๆเหมือนปืน 1911 นะครับ แล้วก็จะมีคัน safe ห้ามไกนะครับ ตัวนี้จะเข้า safe ได้ก็ต่อเมื่อนกอยู่ในตำแหน่งง้างหรือตำแหน่ง cock แบบนี้นะ ถึงจะสามารถผลักเข้า safe ได้ ซึ่งหลังจากเข้า safe ไปแล้วเราไม่สามารถเหนี่ยวไกยิงได้นะครับ แต่เรายังสามารถดึงสไลด์เพื่อเคลียร์กระสุนออกจากปืนได้นะครับ แล้วปุ่มนี้ก็จะเป็นคันลดนกนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้นกง้างอยู่นะฮะ กดปุ๊บ มันก็จะลดนกลงไป ในส่วนของไกปืนนะครับ ตัวนี้สามารถยิงได้ทั้ง Double Action แล้วก็ Single Action นะครับ ถ้าเหนี่ยวไกแบบ Double Action เนี่ยค่อนข้างหนักนะ ระยะไกค่อนข้างลึก แต่ก็ไม่ลึกมากนะครับ พอทน น้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ 12 ปอนด์ แต่ถ้าเกิดง้างยิง Single Action ก็จะเบาลงมาเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 ปอนด์ ที่ด้านหน้าของไกปืนก็จะมีลายกันลื่นนะครับ เป็นลายตรงที่เขาเซาะไว้ค่อนข้างละเอียดมากนะ ลวดลายเนี่ย แล้วหน้าไกก็ค่อนข้างกว้างนะครับ พื้นที่สัมผัสเยอะนะฮะ ในส่วนของลำกล้องปืนก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับ ว่ามีความยาวอยู่ที่ 5.87 นิ้ว ก็เกือบๆ 6 นิ้วนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นปลายเกลียวที่ยื่นยาวพ้นสไลด์ออกมา เพื่อให้ต่ออุปกรณ์เก็บเสียงนะครับ พวก suppressor silencer ทั้งหลายนะฮะ รุ่นใหม่ๆที่ผลิตออกมาเนี่ยก็จะมีปลั๊กครอบมาให้ด้วยเพื่อความสวยงาม แต่รุ่นแรกๆที่มาเนี่ยก็จะเปลือยๆมาแบบนี้เลยนะครับลำกล้องปืนรุ่นนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ HK นะครับ เป็นลำกล้องเหลี่ยมบิดหรือ polygonal rifling นะครับ ตัวลำกล้องเนี่ยมันจะมี O-ring เป็นห่วงยาง เล็กๆนะครับ เขาใส่ไว้ตรงนี้ จุดนี้นะครับ เพื่อให้มันฟิตแน่นกับสไลด์ จะทำให้ปืนยิงแม่นมากขึ้น ซึ่งยาง O-ring ตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างทนทานนะ เพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 2-3 หมื่นนัดเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเกิดชำรุดเสียหายนะครับ มันขาด มันเปื่อย มันยุ่ยเนี่ย ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เองนะครับ แกะออกมาแล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไป ซึ่งเขาก็แถมมาให้ในกล่องนะครับ แถมมาเนี่ย 3-4 เส้นนะครับ ยางดำๆตัวเนี้ย ก็แค่แกะแล้วก็เอาใส่เข้าไปใหม่ ก็จะทำให้ปืนยิงได้แม่นยำ ยิงได้ดีมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ตัว guide rod รุ่นนี้ก็เป็น guide rod ยาวเสมอปลายลำกล้องนะครับ วัสดุก็คือทำมาจากเหล็กนะฮะ พูดถึงมิติปืนนะครับ ความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 24.5 เซน ความสูงอยู่ที่ประมาณ 15 เซน แล้วก็มีความหนาของตัวปืนอยู่ที่ประมาณ 3.9 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักปืนเปล่า ถึงแม้ว่ามันจะดูใหญ่โต แต่น้ำหนักปืนกลับเบามากนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะมันทำมาจากโครงโพลิเมอร์นะฮะ น้ำหนักปืนเปล่าเท่าที่ผมลองชั่งดูนะครับ ชั่งจริงเนี่ยอยู่ที่ 120 กรัม แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน 12 นัด ก็บวกไปอีกประมาณ 240 กรัมนะครับ ก็จะหนักขึ้นมาอยู่ที่ 1,360 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ ถือว่าเบาเลยล่ะสำหรับราคาค่าตัวนะครับ เจ้า HK Mark 23 นี้ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นว่ามีร้านไหนนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ เท่าที่เช็คดูจากหน้าเว็บไซต์ในแคตตาล็อกของบริษัท HK เนี่ยก็ยังเห็นว่ามีให้สั่งได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นมีมาบ้านเรา ราคาเมืองนอกก็อยู่ที่ประมาณ 2,600 เหรียญนะครับ ถ้ามาบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ อย่างกระบอกนี้ราคาเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่านะฮะ <laughs> ราคาแพงมากครับ ราคามือ2ณปัจจุบันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 160,000นะครับ เท่าที่เคยเห็นผ่านตา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพปืนด้วยนะครับ หลังจากที่ได้จับได้สัมผัสได้ทดสอบยิงเจ้า HK Mark 23 กระบอกนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าการดีไซน์การออกแบบเนี่ยทำมาได้ดีมากนะครับ ดู modern ดูทันสมัยถึงแม้ว่าจะเป็นปืนที่ออกแบบไว้เมื่อ 30 ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการผลิตและจำหน่ายอยู่ในรุ่นของตระกูล USP ทั้งหลายที่มันย่อส่วนลงไปให้เล็กลงนะครับ ก็ยังทำขายอยู่ แต่มันก็มีจุดที่ต้องติกันเล็กน้อยนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบนะ ก็คือตัวคัน safe ห้ามไกนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะให้คัน safe มาทั้งด้านซ้ายด้านขวาให้มาสองฝั่งสำหรับคนมือซ้ายมือขวาก็ตาม แต่ตำแหน่งที่ติดตั้งไว้เนี่ยมันบริหารกลไกยากเข้า safe ยากนะครับ ลองจับมือซ้ายนะครับ เนี่ยผมพยายามจะเอานิ้วตวัดเพื่อเข้า safe เนี่ยมันเข้าไม่ได้นะฮะจะเข้า safe ได้ก็ต้องง้างนกก่อนนะฮะเพราะนิ้วผมมันยื่นยาวมาจากตำแหน่ง safe พอสมควร ยิ่งถ้าเกิดเป็นคนมือใหญ่นิ้วใหญ่เนี่ยจะยิ่งยาวไปด้านหน้า จะยิ่งเข้า safe ยากนะ ให้ดูมือขวานะครับ เนี่ย ยังไงก็ไม่ขึ้น <laughs> พยายามแล้วนะครับ ถ้าจะเข้า safe ก็คือต้องเข้า2มือ แต่จังหวะปลด safe เนี่ยมือเดียวพอได้นะครับ ข้อบ่งใช้ของมันเนี่ยน่าจะเหมาะกับการเข้า safe รถนกมากกว่านะครับลืมบอกไปว่าปืนรุ่นนี้มี safety อีกอย่างหนึ่งที่อยู่ด้านในนะครับ นั่นก็คือสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะฮะป้องกันปืนตกปืนหล่นมันก็จะไม่ลั่นนะครับ คราวนี้มาทดสอบยิงดูกลุ่มกระสุนกันนะครับกับเจ้า HK Mark 23 ผมจะลองยิงที่ระยะ 10 เมตรนะครับ ซึ่งกระสุนที่ใช้ก็เป็นลูกจริงที่ผลิตในบ้านเรานะครับ เป็นหัว Full Metal Jacket หนัก 230 เกรนนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ นัดแรกกลาง X เลย นัด2ก็100รูนะครับ 3 นัดนี่รูเดียวกันหมดเลย ยิงจบ 5 นัดนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้านะครับ ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ยิงแม่นมาก แม่นจริงๆนะครับ มีหลุดกลุ่มมานัดหนึ่งเจาะ X ไป 4 นัดครับ แม่นยำสมคำล่ำลือนะฮะในส่วนของแรง recoil ก็นุ่มนวลนะครับ เพราะว่าเขาเซตค่าสปริงมาค่อนข้างดี แต่ยิงด้วยลูกจริงเนี่ยก็จะ รู้สึกว่ามันดีดดิ้นนิดนึงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระสุนซ้อมเนี่ยก็จะเบาลงเยอะยิงนุ่มขึ้นเยอะ แต่ก็พูดกันตรงๆนะครับว่าปืน HK เนี่ยหลายๆรุ่นนะจากประสบการณ์ที่เคยยิงมากระสุนซ้อมบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างเบาถ้าเกิดกริปปืนไม่แน่นเนี่ยมักจะติดขัดแม้แต่กระบอกนี้เองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยลองยิงลูกซ้อมถ้าเกิดกริปไม่แน่นกริปแบบสบายๆเหมือนที่ผมเคยกริปปืนรุ่นอื่นๆเนี่ย รุ่นอื่นมันยิงได้ปกติไม่ติดขัดแต่พอเป็น HK ปุ๊บเนี่ยผมจะยิงติดทันที นะฮะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขาเพราะว่าค่าสปริงที่เขาเซตมาเนี่ยมันค่อนข้างแข็ง เขาเซตมาให้ใช้กับกระสุนแรงกระสุนลูกจริงอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้ดูจ่าเอ๋ทดสอบยิงบ้างนะครับระยะ 10 เมตรเหมือนกันกระสุน Full Metal Jacket 230 เกรดเหมือนกันนะครับบรรจุ 5 นัดครับ ยิงจบ 5 นัดนะครับ ไปเดี๋ยวออกไปดูเป้าครับ จ่าเอก็เพิ่งยิงครั้งแรกนะครับกับปืนกระบอกนี้ ขุมกระสุนก็ ตรงดีนะครับตรงดีแต่ก็จะกว้างกว่าของปอนนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าจ่าเอก็ไม่ได้ตั้งใจเน้นปั้นสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเขาก็อยากจะไว้หน้าปอนนะครับ ถ้าเกิดเขาปั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแม่นกว่าปอนแล้วปอนจะเสียหน้าใช่ไหมครับ จะแก้ตัวแบบนี้หรือเปล่า
เออก็ยิงได้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณสจบอสนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครเขตสวนหลวงกระทุ่มแบนนะฮะที่ให้ความอนุเคราะห์นำปืนมาให้รีวิวมาให้ทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ